ค่ะพี่น้องกว่าสิสิมายืนอยู่จุดนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะสำหรับหัวหน้าผู้นำองค์กรนะคะ อย่างบอสนกพงศกรค่ะ โดนอะไรมามากมายค่ะ ซึ่งนะคะหลายๆคนนะคะก็สิเห็นตามกระแสดราม่าหรือเรื่องราวต่างๆที่กระทบกระทั่งไปถึงบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งหลายหลายครั้งหลายคลิปนะคะ หลายคอมเมนต์ค่ะ ที่เฮาต้องบางเทื่อเข้าไปอ่านเฮายังต้องจิตตกอะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆอย่างที่หัวหน้าผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกร ที่เพิ่นต้องพบปะพบเจอกับอะไรมากมายเหลือเกินค่ะ แต่หารู้ไหมว่าหัวหน้าผู้นี้ล่ะพี่น้องคะคนที่สร้างคนสร้างงานสร้างรายได้สร้างให้หลายๆ คนมีอยู่มีกินพี่น้อง ค่ะอย่ามาตัดสินเพิ่นในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะคะ มองในความดีที่เพิ่นสร้างมา มองในความที่เพิ่นเป็นหัวหน้าที่เพิ่นนำพาหลายๆ คนมายืนอยู่จุดนี้ได้พี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็เลยได้ไปเห็นทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ค่ะ ประมาณว่านะคะบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะบอสนกบอกว่า บักขี้เหล้าที่เจ้าเคยดูถูกก็อยู่บนพื้นฐานของความขี้ดื้อเด้อขี้เหล้าคุณภาพว่าซั่นพี่น้อง สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ เลี้ยงคนสามร้อยคนพู้นเด้ว่าซั่นแล้วก็อย่าใช้คำแล้วกะใช้หยาดเหงื่อสร้างผลงานสร้างเงินสร้างชื่อให้คนได้ดีอยู่กะหลาย อย่ามาตัดสินผมว่าผมชั่ว มักอันใดก็เลือกเบิ่งหมู่ผมเป็นหมอลำชาวนา เป็นหมอลำอินดี้ ถ้าอาชีพหมอลำจะบีบบังคับ ให้ผมต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ผมสิเซาเฮ็ดว่าซั่นพี่น้อง มักเสียงวิหกนกพงศกรในรูปแบบของพวกเขา จงมีความสุขกับสิ่งที่เขาและสิ่งที่เขาสร้าง และยอมรับผลที่ได้รับชีวิตก็มีแค่นี้ล่ะครับว่าซั่นมื้อแลงมาจอยเด้อพี่น้องงานลอยกระทง บ้านหนองพระองค์อ่าตำบลหนองกระทิงนะคะอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง นี่คือทางด้านบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ หลังจากที่ตามที่เฮาเคยเห็นนั่นแหละพี่น้องคะบางเทื่อนะคะ คนเฮานะคะ คนที่อ่ามองในมุมมุมเดียวพี่น้อง ซึ่งบ่มองหลายๆ มุมเข้าไปหากันแล้วก็ไปตัดสินแหละว่าบอสนกเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้นะคะ พี่น้องคะฮอดว่าหัวหน้ามักเหล้าจั่งซั้นจั่งซี้เว้าไปหลายแนว แต่ต้องมองย้อนขึ้นไปถึง การที่เพิ่นสร้างคนพี่น้อง ลูกเฮาครอบครัวเฮาครอบครัวหนึ่งนี่ลูกเฮาอย่างมากก็สามคนห้าคนเด้พี่น้อง เฮายังบริหารยากส่ำนั้น เฮายังดูแลเขาได้บ่ดีพอนะคะ แล้วบอสนกพงศกรเลี้ยงคน ดูแลคน สร้างคนให้เป็นคนดี สามร้อยกว่าชีวิตพี่น้อง แล้วยืนอยู่จุดจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องคะ ต้องหลายคนหลายความคิดหลายคนหลายมุมมองร้อยพ่อพันแม่พี่น้อง นานาจิตตังต่างคนต่างคิด แล้วสิ่งที่เพิ่นได้รับ บางครั้งพี่น้องคะ บางเทื่อเฮาเข้าไปเห็น เฮายังรู้สึกว่าโอ้โห สิ่งที่เพิ่นได้รับนะคะ พี่น้องบ่แม่นเรื่องง่าย บางเทื่อเฮาเป็น เอฟ ซี เฮายังจิตตกเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากที่บอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ หลายคนเข้าไปให้กำลังใจ คอมเมนต์เข้าไปให้กำลังแรงใจบอสนกพงศกรนะคะ หลายคนพี่น้อง อย่างแม่แตงนะคะ บอกว่าหนูเก่งที่สุดลูกว่าซั่น ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ออกมาตอบกลับอยู่นะคะ บอกว่า แต่แม่ต้องนอนนะครับ จะได้มีแรงรูดซิปลูกชายนะครับว่าซั่นพี่น้องค่ะ นี่คือทางด้านบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นก็ออกมาบอกว่าแม่ก็ต้องนอนนะครับ จะได้มีแรงรูดซิปให้ลูกชายนะคะเพิ่นคือน่ารักมากๆสำหรับอ่าแม่แม่แตงกับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้อง แล้วทางด้านแม่ต๊อกสายไหมก็บอกว่าลูกชายแม่แตงคือที่สุดอยู่แล้ว รักลูกที่สุดด้วยนะคะ คนเก่งของแม่แตงนะคะ เก่งมากครับ ทางด้านบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นออกมาตอบกลับแฟนคลับ เอฟ ซี เกือบทุกคนค่ะ ถือว่าน่ารักมากๆสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ ขอบอกว่าเพิ่นเป็นหัวหน้าที่อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องจักสิว่าจั่งใดบอสนก เล่นอยู่ได้ทุกสถานภาพอยู่ได้ทุกสถานการณ์สำหรับบอสนกพงศกร เวลางานก็คืองานพี่น้อง แต่เวลาที่หลังจากเสร็จสิ้นจากภารกิจหน้าที่ก็ธรรมดาคนเฮาพี่น้อง คนเด้บ่แม่นอย่างอื่นก็คือมนุษย์ทั่วไปบอสนกพงศกรก็ไม่ใช่เทวดาพี่น้อง เพิ่นก็เป็นคนคือเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็ต้องมีเวลารีแลกซ์ร่างกายวิเอ่อมีเวลาให้เจ้าของนะคะ พี่น้องสำหรับทางด้านบอสนกถ้าคนอื่นถ้าคนใดที่แบบว่า มองโลกในแง่แบบเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ จะรู้ว่าบอสนกพงศกรเก่งมากๆสำหรับยายสิทธิ์มองว่าบอสนกพงศกรเป็นคนที่อายุยังน้อย แต่สามารถดูแลกลุ่มลูกๆเหล่านั้น ลูกน้องเหล่านั้นได้อย่างดีพี่น้อง แล้วการทำงานของเพิ่นคือบ่บ่ได้ไปกดดันบ่ได้กดดันทีมงานบ่ได้กดดันไผคือเพิ่นสิอยู่แบบเป็นกันเองมากๆนะคะ แต่เวลางานก็นิดนึงคือต้องอ่ารู้จักนะคะหน้าที่เวลาตรงต่อเวลานี่คือการที่ผู้บริหารหรือผู้นำเพิ่นได้วางมาตรการไว้พี่น้องคะสิ่งที่อันไหนควรมะลุ่มมารวยเพิ่นก็มะลุ่มมารวยสำหรับบอสนกพงศกรยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเพิ่นเป็นคนที่บริหารได้ดีเยี่ยม แล้วเป็นหมอลำที่ขึ้นมาเร็วอ่ะพี่น้องคือขึ้นมาแบบ สามสี่ ปี มีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้ นกพงศกรเนี่ยถือว่าเยี่ยมถือว่าเป็นคนที่อ่าทุ่มเป็นคนที่ลงทุนแรงกายแรงใจหลายๆอย่างให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความสามารถหลากหลายอีกหลายรูปแบบของทางด้านบอสนกพงศกรพี่น้องคะแล้วมื้อนี้นะคะทางด้านอ่าไอ้ซิดเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบอสนกพงศกรนะคะให้พาองค์กรหรือว่าทีมงานนะคะอ่าก้าวต่อไปแบบมีคุณภาพแบบนี้ เชื่อมั่นว่าคนอย่างบอสนกไม่หยุดพัฒนาแน่นอนพี่น้อง ต้องนำพาหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นถึงความอ่าสามารถอีกหลายรูปแบบแน่นอนค่ะ เพราะว่าบอสนกเพิ่งอายุแค่ สามสิบไปพี่น้อง แค่ สามสิบ ปีเองนะคะ ประมาณนี้เองแต่ดูความสามารถถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นอ่าหัวหน้าหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งค่ะพี่น้อง สร้างสรรค์ศิลปินคุณภาพหลายคนค่ะ แล้วสำหรับฤดูกาลนี้นะคะล่ำเลืองนี้นะคะอ่าอ่าล่ำเลืองค่ะ แล้วฤดูกาลนี้พี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกรเองนะคะก็ได้นำอ่าหลากหลายรูปแบบในการแสดงนะคะ มาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นไปหลายๆรูปแบบการแสดงทุกอย่างบนเวทีให้มองว่าเป็นการแสดงพี่น้องอย่าไปตัดสินผู้ใดบนอ่าเวทีว่าเขาเป็นแบบนั้น เขาเป็นแบบนี้ ขึ้นเวทีคือทำการแสดงอย่างเดียว ให้มองคนอย่าตัดอย่าฟ้าวตัดสินว่า เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้พี่น้อง ให้เบิ่งถึงความดีที่เพิ่นได้สร้างมานำนะคะบ่แม่นว่าสิเอาเห็นหยังที่บ่บ่คันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไปตัดสินแล้วไปฟันธงแล้วว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ พี่น้อง อันนี้ยายสิทธิ์ก็อยากให้พิจารณานิดนึงค่ะ อย่าไปตัดสินคนที่แค่เราเห็นแค่ไม่กี่นาที แล้วก็เอาไปตัดสินใจนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรนะคะ สู้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ